โอเค สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ EP ล่าสุดนะครับ ผม ตกลาวาตาย แล้วของน่าจะหายหมดเลย ซึ่งมันทำให้ผม เศร้านะครับ แบบไม่มีกระจิกกระใจจะไปเล่นต่อนะฮะเซฟนั้น แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมต้องการที่จะเอาง่ายๆ เริ่มใหม่หมดเลยนะครับ นับหนึ่งใหม่หมดเลย เพราะงั้นเราก็จะมาเล่นเซฟใหม่กันเลยนะครับ และ เซฟนี้ผมได้ทำการลง shader ภาพสวยมาด้วย เพื่ออรรถรสในการดูนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วมา อย่างแรกนี่ผมเจอแกะเลย เกิดมาก็เจอแกะเลยนะครับ ถือว่าดี เป็นเรื่องที่ดีฮะ นี่ มีแกะขาวอีกปะ เอานี้ก็ได้ครับ ไป ขออีกตัวหนึ่ง นู่นนู่น นู่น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  ไปไหนจ๊ะ หูตรงนี้เป็นดงเลยครับ เป็นดงเลย ตายยัง เรียบร้อย สเต็ปต่อไปนะครับ เราต้องตัดไม้ เฮ้ย ผมไม่ชอบอยู่ไบโอมนี้เลยอะ มันไม่สวยอะครับ อ๋อ ผมลืมบอกคือ ในเซฟนี้ผมตั้งใจที่จะ ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ไบโอม ซากุระนะครับ มันสวยดีอะแบบ แค่นึกภาพก็ ฟินแล้วนะฮะ แบบมีเรียกอะไรดอกซากุระ ร่วงเหรอ ประมาณนั้นนะครับ จะพยายามหาให้ได้ ใน EP นี้ ถ้าได้จะดีมาก จะคอมพลีทมากครับ ตอนนี้เราตัดไม้มาก่อนนะฮะ แล้วทำสติ๊ก โต๊ะคราฟด้วย มา ตรงนั้นมีหิน ผมจะไป ทำที่ขุดหินครับ เอ้ย ทำที่ขุดไม้ไปขุดหิน นะ ปึ๊บ แล้วก็ สติ๊กประมาณนี้น่าจะพอ ไม่ใช่ว่าน่าจะพอดิ เหลือเฟือนะครับ มา เรามาทำการขุดหินกัน <coughs> ขอโทษนะครับทุกคน พอดีเป็นหวัดยังไม่หายนะครับ ตอนนี้ จะล่าแบ้แล้ว นี่ขุดไปครับ โอเค อันนี้ก่อน เสร็จปุ๊บ แล้วก็ นี่เลยครับ ทำที่ขุด ไม้ด้วย อันสุดท้ายคือ ดาบ เรียบร้อย อันนี้ทิ้งไปเลยครับ ไร้ประโยชน์แล้ว ฮึบ เฮ้ย อันนี้ไม่เอา โอเค เรามาขุดหินกันครับ เอาสักแบบ1 stack หรือสัก 30-40 อันก็ได้ เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ เผื่อแบบอุปกรณ์เราพังตอนเราออกเดินทาง เพราะว่าผมไม่น่าจะอยู่ที่นี่ เพราะว่า ในเซฟที่แล้วอะเราก็อยู่ไบโอมนี้ไปแล้วนะครับ เราจะออกเดินทางกันยาวๆจนกว่าจะเจอ ซากุระ ไบโอมซากุระครับ แต่ขอหิน เอ้ย ไม่ใช่หิน ถ่านด้วยได้ไหมอะ มีไหมแถวเนี้ยถ่านอะ อยากได้ถ่านครับ ขอสำรวจแบบเผื่อมันมาหลบๆ อยู่แถวนี้ไม่มี ฝั่งนี้ล่ะ ปึ๊บ อันนี้คือไอ้แร่นี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้นะครับ แบบประโยชน์จริงๆอ่ะ หรือเอาไว้แค่แบบตกแต่ง ถ้าตกแต่งก็ เอ้ย นี่ไงถ่าน ถ้าตกแต่งก็ไม่เอาครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบนะฮะ เราก็จะปล่อยเบอร์มันไปเลย นะครับ <laughs> อุ้ย เสียงหาย อ่ะ เราได้ถ่านมาแล้ว มีอีกไหม ขอเยอะกว่านี้ได้ไหม นี่ครับ อู้ เยี่ยม สุดยอด very good very good ขุดไปเลยครับ ตรงนั้นมีม้าด้วยนะ เห็นแวบๆ เราสามารถให้อะไรกับม้าได้ไหม แครอทเหรอ แต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยครับ ไม่เป็นไรช่างมัน ค่อยว่ากันนะครับ คำนี้ใช้ได้เสมอ ค่อยว่ากันที่แปลว่าเราจะไม่กลับมาที่ตรงนี้อีก แต่เดี๋ยวก็คงไปเจอเอาไบโอมข้างหน้าแล้วเนาะ ที่เราจะไปคงจะมีแหละครับ ตรงนี้ถ่านเยอะมาก ฟิน เจอถ่านวันแรกนี่มันฟินจริงๆ จะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลา เผาไม้อีกทีนะครับ <coughs> หมดยัง หมดแล้วนะ โอเค มีเหล็กไหม <laughs> มีเหล็กไหมครับ ถ้ามีเหล็กก็จะ เลิศกว่านี้ อู้ฟู่อ่ะ ใช้คำว่าอู้ฟู่นะครับ อู้ฟู่ตั้งแต่วันแรก ผมว่าถ่านหินนี่มีสิทธิ์ที่เราจะได้มาแบบ ครบสแต็กเลยปะเนี่ย ลงไปดิ เอ้า ตรงไหนนะ เมื่อกี้มันมีอีกปะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ ตรงนู้นครับ ว้าว ตรงนี้เยอะเลย <coughs> รีบขุดครับ เพราะว่าเราจะรีบไปหา เอ้ย ไม่ใช่จะรีบไปหา ก็รีบไปหานั่นแหละ รีบไปหาไบโอมซากุระนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอไหมใน EP นี้ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าเราจะออกเดินทางกันตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ เราจะไม่อยู่ที่เดิม ไปไหนก็ได้ครับ ปึ๊บ อันสุดท้าย อยากได้เหล็กจังเลย มีไหม <coughs> มีไหม ไม่มีหรอ มีแต่ถ่านหรอ โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มเหล็กให้ทั่วก่อนแล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ฟาร์มเหล็กดิ ฟาร์มหิน นะครับ ไว้เจอกันหลังขุดเสร็จนะฮะ โอเคครับทุกคน ผมได้ทำการ <coughs> ฟาร์มถ่านหินตรงนี้หมด น่าจะหมดนะครับ น่าจะหมดแล้ว และตรงนี้มีทางเดินที่เหมือนถ้ำครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า อาจจะเป็นแค่ซอกแบบเล็กๆนะฮะ ตรงนี้ <laughs> ยังมีอีก เก็บให้หมดครับ เล็กๆน้อยๆเก็บไป แล้วก็ไก่ อาหารสำคัญต่อชีวิตนะครับ และยิ่งถ้าเราจะออกเดินทางเนี่ย โคตรๆเลย ดูดิ โอเค ไม่มีอะไร ก็เป็นแค่ถ้ำโง่ๆนะครับ หลอกเรา ทีนี้ เฮ้ย อ๋อ ตกใจ นึกว่าตาแมงมุมครับ ผมนอนก่อนละกันนะ ให้มันรีบเช้าครับ ครับเตียงเลย ชุบ อุ๊ย ไม่ได้หรอ คือต้องเป็นขนแกะสีเดียวกันแล้วหรอ แต่ก่อนมันไม่ต้องปะ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปหาแกะฝูงนู้นครับ น้องแกะอยู่ไหนจ๊ะ โอ้นั่นไงครับ โอเค มาเตรียมดาบเลย ถือดาบรอ มา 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 ฮึบ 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 โอเคครับ ชืบ ได้แล้ว นอนเลย รีบนอน เช้าแล้ว สดใสครับ สดใสมาก ผมว่าเราทำอาหาร รอ ทำอาหารไปด้วยดีกว่า นี่ฮะ อ๋อ ผมลืมบอกว่าตอนขุดเจอไอรอนมา2อันนะครับ ฮึบฮึบ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นดี ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยดู ฆ่าแกะก่อนตอนนี้ เอาอาหาร เอาอาหารครับ มาเร็ว ฮึบ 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 อย่างไรวะ มีน้องคนนี้อีกแล้ว หมดแล้วเหรอเอานี่ไง ไปไหน มานี่เร็ว มาเสิร์ฟซะดีๆตรงนั้นก็มีวัวครับ โอเค อาหารได้ยังอ่ะ หิวแล้วอ่ะ ผมจะปล่อยตัวนี้ไว้แล้วกัน เพราะว่า <coughs> ขนมันคนละสีนะครับ แล้วมัน เดี๋ยวมันกินเขาเรียกอะไร เปลืองช่องนะ อ่ะ เสร็จละ ออกเดินทางกันได้เลย ชุบชุบ กินก่อน ก่อนจะออกเดินทางก็ต้องกิน อ่ะ เดี๋ยวเราไปทางนู้น ทางที่ มีวัว วัวอยู่ไหนนะ นั่นไง โอเคครับ อุ๊ย แป๊บนึง อันนี้ถ้ำ ถ้ำเหรอ น้อง น้อง โอ๊ยโอ๊ย อีกตัวมา อย่า อย่า อย่าไปทางนั้น เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตก จริงๆ ปึ๊บ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก ทำไมตัวนี้ตายยากจังอะ แล้วก็ตัวนี้ครับ เรียบร้อย อีกไก่ วิ่ง กระโดดฟัน อุ๊บ <laughs> อุ้ย เห็นภาพบาดตาบาดใจใช่ไหมเมื่อกี้ ฮะ อุ้ย ฮึบ เอ้า อุ้ย ตัวนี้ตายยากมากเลยอะทุกคน โอเค ไปครับ เดินทาง เดี๋ยว มีอีกตัว อีกตัว มา มา ฮึบ ฮึบ อุ้ย ได้ไข่มาด้วย โอเค เยี่ยม ไปครับ ไป เฮ้ย อันนี้จะ ว่าจะไปอยู่แล้ว ยังเดินโผล่ขึ้นมาให้ตัวเองตาย โถ ผมยังไม่ลงดีกว่า ไปหาไบโอมอื่น แบบไบโอมอื่นก่อนนะครับ อันนี้เราไปมาแล้ว โอเค เราไปฝั่งนี้กัน มีลาวาด้วยฮะตรงนั้น ฮึบ จ่อม มีอันนั้นเหล็ก เหล็กนี่นา แต่ผมจะตายไหมอะ ปล่อยมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็คงได้เจอสักวันที่ถ้ำแห่งใดแห่งหนึ่ง นะฮะ ชุบ เจอหิน เอ้ย เจอถ่านหินอีกแล้วครับ เดี๋ยวขุดเสร็จแล้วดูซิว่าเราตอนนี้เรามีถ่านหินอยู่ในตัว กี่อันแล้วนะฮะ น่าจะเยอะมากอะ เพราะว่า จริงๆมันก็มีบางส่วนที่ผมแบบ ไม่ได้ขุด เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ แต่อันนี้ไหนๆเราก็ผ่านละ แบบเป็นทางผ่าน ก็เอาสักหน่อย เดี๋ยวดูดิ เช็คดิ ว้าว มี2ชุดเลยนะครับ กับอีก1อัน ทีนี้จะมีเหล็กไหม ดูไม่มีนะครับ ไม่มีหมู แป๊บหนึ่ง รอก่อนนะ เช็คแถวนี้แป๊บ ตรงนั้นมี เฮ้ย เหล็กปะ ใช่เหล็กปะ เยี่ยม โอเค very good ครับ อันเดียวเองเหรอ ทำไมอ่ะ ให้เหล็กน้อยจัง โอเค ขุดอันนี้ไปอย่างละนิด อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ แล้วพอละ <coughs> ไปฆ่าหมูกันดีกว่า ขึ้น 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 ว้าว ลาวา ละ โอ้โห ใหญ่มาก เอาไงอะ แต่ว่าของเรามันไม่พร้อมเลยอะครับ คือ แบบนะ เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย แร่ เหล็กเต็มเลยครับ เอเมอรัลด์ด้วย เดี๋ยวนะ วันนี้น่าจะใช้ที่ขุดหินขุดไม่ได้ งั้นเรา เอาเหล็กก่อน เอาเหล็กก่อนเลยนะครับ แล้วลงถ้ำแม่งเลย แม่งเลยนะฮะ โอเค ขุด เดี๋ยวเราไปเจอกัน หลังฟาร์ม <coughs> อันนี้เสร็จนะครับ โอเคครับ มาครับทุกคน มาดูผลงาน ของผมนะครับ นี่ดูเหล็ก คือโคตรเยอะนะฮะ แล้วก็ไปขุดเอเมอรัลด์มาแล้ว แล้วคือตอนนี้ผมจะทำเป็น ชุดเกราะเหล็กให้หมดเลยนะครับ ไออะไรที่เป็นแบบหินเงี้ย เฮ้ย แต่ว่าที่ตัดไม้ที่เป็นหินเอาไว้ก็ได้นะ จริงๆแล้ว แล้วก็ครับ อันนี้เพิ่มหน่อยครับ ใส่ไปเลย อาหาร เดี๋ยวเผาอาหารด้วย เดี๋ยวเรา แต่ว่า ก่อนที่จะทำอาหารเนี่ย ขอทำชุดเกราะก่อนนะครับ เพราะว่า ผม ตอนแรกว่าจะไม่ลงถ้ำนะ แต่ว่า คือมันน่าลงมากเลยอะ ถ้าไม่ลงมันก็จะ เสียโอกาสหรือเปล่า ถ้าสมมติว่า เขาเรียกว่าอะไร แบบ เราอาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกนะครับ ถ้าไม่ได้กลับมามันก็จะเสียโอกาสในการลงเหมืองหาแร่ไปเลย นั่นแหละ นะ ผมว่าลงไปดูสักนิดสักหน่อยไม่น่าเป็นอะไรนะครับ ขี้เกียจ อันนี้ปล่อยทิ้งไว้เลยแล้วกันนะ ขี้เกียจต่อ <laughs> ขี้เกียจต่อตัวขึ้นไปครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปทำเกาะเหล็กด้วย ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย แล้วก็เอามาใส่มือเลยครับ แล้วไงต่อดี อันนี้ อ๋อ ถ่านหมด เราก็มีครบ มี 10 อัน อ่ะ เดี๋ยวไปเผาข้างล่างดีกว่าครับปะ ที่ขุด คือพวกอาหารเดี๋ยวเราไปขุดต่อกันข้างล่างนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ ไปเผาต่อดิ ขุดอะไรต่อ ปึ๊บ เอามา เอ กินข้าวก่อนนะครับ อันนี้ปะ อ๋อ แล้วผมจะบอกว่าตอนที่ผมไปฟาร์มข้างบนอ่ะ มันมีถ้ำอีกอันนึงใหญ่ๆเลยนะฮะ ตรงนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อน อุ้ย พลาดไปได้ยังไงอันนี้ ได้มาอีก1ก้อนนะครับ ผม เดี๋ยวนะ ชิดจะถ้าลงไปตายปะเนี่ย ขอแบบ จะทำอะไรนะ ถังน้ำ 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 แล้วก็ แป๊บนึงครับ เรายังไม่พร้อม ผมขอจัดการอะไรเพิ่มอีกนิดนึง ไปเอาน้ำก่อนนะ ชึบ อึบ ลงไปแค่ โอ้ย เจ็บ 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 เฮ้ย ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เป็นเกาะเฉยๆ หรือว่า เป็นซากอะไรครับ นี่ เราได้น้ำมาแล้วนะฮะ ไปกันเลย แต่สูงมากเลยกว่าจะไปถึง เดี๋ยวผม <coughs> ขอโทษครับทุกคน คันคอ คอแห้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำที่ขุดดินด้วย เฮ้ย ตรงนี้ก็มีว่ะ ลงอันนี้ก่อนไหม หรือมันก็น่าจะ ผมว่ามันน่าจะเชื่อมถึงกันนะครับ อุ๊ย แป๊บนึง ปล่อยให้มันออกมาเถอะครับ เพราะว่ายังไงมันก็โดนแดดเผาตายอยู่แล้ว หรือเปล่า หรือเปล่า อ่ะทำที่ขุด ฮึบ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ขุดนี้ทิ้งครับไม้เรา35อันผมว่าน่าจะพอ ขอไปสำรวจอันนี้ก่อน แล้วก็ ไม่ไปแล้วก็ได้ไม่ไปละ ไม่ไปแล้วก็ได้ครับ ขอมาดูซอกนี้แทน มีอะไรไหมตันโอเค หลอกลวงนี่หว่า งั้นเราไปลงถ้ำใหญ่กันเลยก็ได้ครับทุกคน ไปกัน เฮ้ย แป๊บนึงผมไม่มั่นใจเลยว่าไม้จะพอขอตัดไป อีกสักต้นหนึ่ง นะฮะ โอเคมีทั้งหมดกี่อันละอันนี้น่าจะพอจริงๆแล้วแหละ ถังน้ำมาเลยผมจะเอาไปราดลาวานะครับ เราจะได้ไม่ตาย แต่ว่าเราต้องหาจุดเริ่มต้นของลาวาว่า มันอยู่ส่วนไหนวะ ฝั่งซ้ายเหรอ นี่ โอเค ลาดไปเลยครับ เรียบร้อย นี่ไง แล้วเราก็ไหลตามมันไปเลย ชุบ ชุบ หมดยัง โอเค หู โคตรใหญ่อ่ะ อุ๊ย ไหลตามน้ำไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยว ตรงนี้มีเหล็ก ปักไฟก่อน เหล็ก หิวเหล็กครับหิวเหล็ก เฮ้ยแต่ถ้าเราลงถ้ำมาแบบนี้นี่คือจะได้เจอแบบ เพชรตั้งแต่วันแรกเลยวะเนี่ย ตรงนั้นมีซอมบี้ครับ ค่อยๆลงเฮ้ย ค่อยๆลงค่อยๆลง เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เรากำลังค่อยๆไหลลงไปใช่ไหมครับ ไอ้ม่วงๆอันนั้นคืออะไรวะทุกคน ช้า ขออย่างนี้นะ ปึ๊บ โอเคเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวขอกินอาหารก่อนได้ไหมเล่า ขอกินอาหารก่อนนะ ใจเย็นเฮ้ยทำไมมันเยอะจังครับ เดี๋ยว ไม่วะนี่ไงเพชรใช่ปะไม่ใช่วะ สเกลิตัน คืออะไรอะเก็บมาก่อน โอ้ย หุยดูโหดมากเลยถ้ำนี้นะครับ ขึ้นละ ขึ้นก่อนเลย ถ้าจะแบบนี้ ปึ๊บ ผมจะวางบล็อกเอ้ย อ๋อนี่ไง เรามาหลบตรงนี้ก่อนครับ แป๊บนึง ทุกคนว่าเราจะรอดในการลงเหมืองครั้งนี้ไหมครับ ผมจะทำทางเลาะ ค่อยๆเลาะไป แล้วกันนะ คือเมื่อกี้ที่เจอคือโคตรเยอะ นี่หินอะไรกัน ขุดไปแนวไหนดีวะ แนวนี้เหรอ อะไร ไปทางนี้ก็ได้แหม นี่เส้นทางเรานะครับโอเคปักไฟไว้ ค่อยเป็นค่อยไป ฮึบ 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 เสียงซอมบี้ดังมากอยู่แถวไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เลาะทำเป็นทางครับเป็นทางลงเหมือง อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว อยู่ไหนวะ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเลือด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 ใจเย็นเลือดจะหมด ฮึบ เติมเลือดแป๊บนะครับทุกคน ทำไมเลือดรีช้าจัง เดี๋ยวเราจะต่อตัว ถ้าไม่มีสเกลิตันเนี่ยเดี๋ยวนะ เราค่อยๆแบบ ล่อและแยบมันมาตีข้างบนได้ไหมครับ เนี่ยเสียงอยู่ใกล้มากแต่อยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง ตายซะ นี่ไง ฮึบ อุ๊ยเดี๋ยวไม่ใช่ละอันนี้ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ยตัวอะไร อะไรตีผมเมื่อกี้ ตีถึงได้ไง ฮะ ตีถึงได้ไง มาดิ มา โอเค รับปักไฟเลยครับ แถวนี้ดูไม่มีพวกมันแล้วนะ หรือเปล่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเค้ก ไม่รู้ครับผมค่อยๆไล่ปักไฟ ไปทีละจุด สิ่งที่กลัวที่สุด คือ skeleton นั่นไง เราเจอเพชร นี่ ตัวอะไร สลามเหรอ เราเจอเพชรตั้งแต่ EP แรกเลยฮะทุกคน ยอด ไปหมด ปักขึ้นที่สูงด่วน ฮึบ ฮึบ ทำไฟแป๊บ ฮึบ 24 อัน แล้วก็อันนี้ โอ้โห คือมากันแบบ เยอะจัดเลย ไอ้ creeper มันจะระเบิดผมปะ ตีไม่ถึงว่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทิ้งก่อน skeleton ยานะ วิไม่มีอาหารแล้วครับ ผมลืม แป๊บหนึ่ง ขอ ปึ๊บ ทำบ้านเล็กๆ นี่ ปึ๊บ เตาเผามา อาหารด่วนครับ ฐาน โอเค รอแป๊บนะพวกนาย รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวไม่ได้ตายดีนะครับ อาหารเราได้ยัง ได้แล้วกินเลย เรียบร้อย กินเลย ปึ๊บ นั้นอยู่ไหนวะ ปึ๊บ แปะไฟ ไอ้ creeper ตัวนั้นไปไหนแล้วครับ จะเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ มาเหอะ ไม่กลัวหรอกครับ เรียบร้อย อุ๊ย เดี๋ยวนะ ปัก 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 ปักไฟ ปักไฟ ไล่ครับ ไล่ปักไฟก่อน แล้วก็สลาม นี่ ที่ผมได้ยินเหมือนเสียงเท้า skeleton เลยอะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า คงไม่เนาะ โอเค ไอตัวนั้นมันซอมบี้น้ำใช่ไหมครับ ออกมาไม่ได้ใช่ไหม ปึ๊บ มา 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 ระเบิดไปเลยจบจบ โอเค ผม อุ๊ย นี่ เพชร โอ้โห สุดยอด คือ เซฟนี้นะครับ เจอเพชรตั้งแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คืนสองคืนแรก เอางี้ดีกว่า เยี่ยมครับ สุดยอด มา เดี๋ยวผม ทำทางขึ้น อึ๊บ ฮึบ ไปเอาอาหารแป๊บ นี่ แล้วก็เผาหมูทิ้งไว้เลยครับ gravel ไม่เอาอ่ะ เกะกะ redstone เอาไปพอเป็นพิธีนะครับ แต่ว่าจริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้วอะ ไม่ค่อยใช้สายแบบ วงจรอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่นะครับ ไอ้นี่มันจะเดินออกมาหาเราได้ปะเนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ปิดปักไฟไว้ เอ้ย ตาย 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 ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าปักไฟไปก่อนครับ อุ้ย skeleton โอ้โห ไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างแรง อ่ะ ไอ้นี่อีก ฮึบ อุ้ย เลือดผมจะหมด ไปแล้ว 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 อย่ามายุ่งเลย ขอร้อง กลับครับ กลับบ้าน อุ้ย ไอ้นี่มัน โอ๊ย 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 อย่า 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 ไปแล้ว เฮ้อเฮ้อ อย่ามายุ่งกับฉัน แล้วก็ไก่ครับ ผมเก็บกาเวลใหม่อะ มา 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 มาดิมา มานี่ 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 เร็ว เออ อือ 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 มา อือ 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 มาอีก มา เออ ลง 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 ลงมาให้ต่ำกว่านี้แล้ว อือ อือ เฮ้ย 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 ตีถึงเหรอ ตีถึงได้ไง ทุกคน เยอะมากจริง โอ้โห ผมว่านะครับ ถ้ำเนี้ย เดี๋ยวไว้ มาต่อกัน EP หน้านะครับ เพราะว่า เยอะมาก ผมน่าจะต้องเตรียมอาหารอย่างเยอะในการลงมานะ โอเค เอาเป็นว่า ขอขยายทางแป๊บ เอาเป็นว่าเจอกัน EP หน้าครับ สำหรับถ้ำนี้น่าจะไม่รู้กี่ EP หมดวะเนี่ย โคตรใหญ่ นะทุกคน โอเค ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย